Danganronpa. ตื้อตื้อตื้อ ตื้อตื้อตื้อ เฮ้ย ตอนนี้ก็มาอยู่กับเกม danganronpa Trigger Happy Havoc ใน part ที่ 2 กันแล้ว ก็มาต่อกันเลยเกมในดวงใจของผมเนี่ยแหละโหลดเกมต่อจาก part ที่แล้ว จุดต่อจาก part ที่แล้วก็คือมืดไปหมดเลยแค่นั้นแหละ Yeah เอ๊ะ มันสามารถ chapter select ได้เลยเหรอ เลือก chapter ใช่ไหม chapter นี่1 2 3 4 5เหรอ ไม่รู้เรื่องได้แค่3 chapter จะมีอยู่แค่3ก็ได้ Extra นี่คือโบนัส Special ใช่ไหม Event Gallery อ่าฮะ นี่คือภาพเรื่องราวทั้งหมดสินะ โอเค โอเค อย่ามัวเสียเวลากันเลย เราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ย่า ฮะ ผม อยู่ที่ไหนกัน ผมตื่นขึ้นมาบนโต๊ะนักเรียน ร่างกายมันรู้สึกเหนื่อยล้า มันเป็นเรื่องปกติสำหรับผมในตอนที่ช่วงเวลาเรียนที่มันน่าเบื่อหรืออะไรก็ตาม ทำไมผมถึงหลับอยู่ที่นี่กันล่ะนะ ที่นี่มันไม่ใช่ห้องเรียนของผมนี่นา มันเกิดอะไรขึ้นกันเนี่ย อันนี้คืออะไรอะ โต๊ะที่ผมเคยหลับอยู่มันมีน้ำลายเยิ้มๆของผมอยู่ ผมจะต้องทำความสะอาดมันในภายหลัง เอ๊ะ มันมีอะไรอยู่บนโต๊ะนั่นด้วยอ่ะ มันก็คือคู่มือการปฐมนิเทศอย่างนั้นหรอ มันดูเหมือนว่าจะเป็นหนังสือเล่มเล็กที่มีราคาถูกมาก แล้วก็เขียนด้วยลายมือ เทอมการศึกษาครั้งต่อไปกำลังจะเริ่มต้นขึ้น กำลังจะเริ่มในวันนี้ และโรงเรียนนี้จะกลายเป็นโลกของคุณ อะไรกันเนี่ย นี่น่าจะเป็นเรื่องตลกของคนบางคนหรือเปล่า P W A S D อ้อ หันมุมกล้องสินะ เลื่อนลงเลื่อนขึ้นได้ นาฬิกา ให้ตายสิ ผมไม่อยากเชื่อเลยว่ามันจะเลยเวลา8 โมงมาแล้ว หลังจากที่ผมมาที่นี่ก็ตอน7 โมงเช้า นี่มันก็ผ่านมาตั้ง1 ชั่วโมงแล้วงั้นเหรอ ยังไม่ออกไปดีกว่านะ อันนี้ล่ะ เอ๊ะ มันมีทีวีอยู่ โรงเรียนเนี้ยน่าจะได้รับทุนสนับสนุนจากรัฐบาล ดังนั้นเนี่ยมันไม่น่าแปลกหรอกนะที่จะมีทีวีอยู่ที่นี่ ผมรู้สึกได้ถึงบางสิ่งบางอย่าง แต่ผมก็สงสัยว่ามันเอาไว้ทำอะไร เอ๊ะ อันนี้ดูแล้ว แล้วกล้องวงจรปิดล่ะ นั่นมันกล้องวงจรปิดหรือเปล่า โลกที่ผมอาศัยอยู่เนี่ยมันน่าจะไม่ปลอดภัย มันน่าจะมีไว้ไม่ให้คนที่ไม่ดีร่วมมือกัน แล้วอันนี้ล่ะ กำแพงที่มีน็อต นี่มันคืออะไรกันเนี่ย ในห้องเรียนปกติน่าจะมีหน้าต่างสิ แต่ดูเหมือนว่ามันน่าจะเป็นแผ่นเหล็กที่ปิดหน้าต่างนะ แล้วผมก็ได้ลองไปเคาะมันดู มันเป็นโลหะ แล้วมันก็หนามากแน่นอน มันแข็งเกินไปนะเนี่ย แต่เดี๋ยวก่อนนะ มันน่าจะมีสิ่งที่สำคัญกว่าก็คือ ทำไมถึงมีแผ่นโลหะอยู่ที่หน้าต่าง โอเค โอเค เราจะมาดูสิ่งที่มันเกิดขึ้นกัน ผมอาจจะไม่สบายตอนที่ผมกำลังเดินไปที่ห้องโถงหลัก แล้วก็มีใครบางคนเนี่ยพาผมมาที่นี่ มันน่าจะเป็นเรื่องจริงนะ มันอาจจะหมายถึง ที่นี่ก็คือภายในห้องเรียนของโฮปพีค แต่ว่ามันก็น่าจะเป็นเรื่องจริง ผมเริ่มจะมีคำถามมากขึ้น มันแปลกมากเลย ผมหมายถึงว่าทำไมแผ่นเหล็กเนี่ยมันถึงปิดหน้าต่างเอาไว้ มันเหมือนกับคุกอะไรสักอย่าง มันไม่ make sense เอาเลยนะ ผมก็กำลังที่จะไปที่ห้องโถงหลัก เวลานัดเนี่ยมันก็ผ่านไปแล้ว คนอื่นๆเนี่ยน่าจะอยู่ที่นั่น R กด R คือออกใช่ไหม เราเนี่ย ไหนดูสิ ถ้าเกิดเรากด R เลยล่ะ อ้อ ออกได้เลยนี่นา โอเค บ้าเอ้ย ทำไมทางเดินมันแปลกเหมือนกันนะเนี่ย มันเริ่มที่จะรู้สึกแปลกขึ้นเรื่อยๆแล้วนะเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ตอนที่ผมเนี่ยกำลังที่จะไปในห้องโถงหลัก ดูสิอ่าฮะ INN นี่ เอ๊ะ เดี๋ยว มอนอคุมะ มอนอคุมะ ห้องนี้สินะ ขอดูสิ เหมือนจะล็อกฮะ งั้นไล่ดูทีละห้องเลย ห้องวิดีโอใช่ไหม วิดีโอเทป ถ้าไปที่หอนี่ก็คือสนามใช่ไหม INN อ๋อ นึกออกแล้ว INN ก็คือหอพักนี่เอง ใช่ปะล่ะ เอ้ย Despair Hotel หอพักแห่งความสิ้นหวังงั้นเหรอ ทำไมกัน ไหนดูสิ ไม่ ไอ้จะเข้าไปอะไม่เอาให้เข้าสินะ อันนี้ล่ะ อันนี้ก็คือ ห้องเรียนเหมือนกันสินะ โอเค ถ้าอย่างนั้นวิ่งได้โดยไม่มีแถบเหนื่อยสินะ ห้องนี้ล่ะ อันตรายออกไป ห้องอะไรอะ ถ้าอย่างนั้นก็ ตรงนี้ล่ะ เฮ้ย เข้าไปได้ ตามเวลาแล้ว ผมควรจะกลับไปที่ห้องโถง ทุกๆคนเนี่ย อยู่ที่นั่นแล้ว
おめえもここの新入生か？
เฮ้ นายคือเด็กใหม่สินะ
そう、君たちも。
ฮะพวกนายอยู่ที่เนี่ยหมดเลยเหรอ
うん。
มันก็น่าจะใช่นะ
今日、
พวกเราทุกคนมาอยู่กันที่นี่
希望ヶ峰学園に入学する予定の
วันนี้ควรจะเป็นวันแรกของการเรียนนี่นา
新入生だよ。これで15 人ですか。
ถ้านับดูแล้วมันก็น่าจะมี15คน
キリがいいし、
ทุกๆคนอยู่ที่เนี่ยหมดแล้วเหรอ
これで揃いましたかね。
ทุกๆคนที่ยืนอยู่ต่อหน้าผมเนี่ยก็คือสุดยอดนักเรียนที่ทางโรงเรียนเลือกมาสินะ ผมเนี่ยก็มองไปรอบๆ แล้วก็มองหน้าทุกๆคน บางทีผมก็คิดว่าทุกๆคนเนี่ยจะมีออร่าแผ่ออกมา ก่อนที่ผมจะไปเนี่ย ชื่อของผมก็คือมาโคโตะไนกิ ขอโทษนะที่มาสายไปหน่อย เพราะว่าผมเนี่ยกำลังหลับอยู่
え？
ฮะ นายก็ด้วยเหรอ
うん。
ฉันคิดว่ามันน่าสงสัยนะสิ
むむ。
แปลกมากเลย ฉันว่ามันน่าจะสงสัยเพราะว่ามันอยู่ในสถานการณ์ที่แปลกจริงๆ คุณพูดเรื่องอะไรนะ ผมไม่แน่ใจว่ามีอะไรเกิดขึ้นในตอนนี้
いいか。
รอเดี๋ยวมันมีบางสิ่งที่ต้องทำก่อน
行きたまえ。
มาโคโตะ เธอมาช้านะ รู้ไหมว่ามันจะเริ่มตอน8 โมงเช้า การมาสายในวันแรกผมจะต้องรายงานและลงโทษเข้าใจไหม
はあ？
แกมีปัญหาเหรอ เขาไม่ต้องการที่จะมาสายหรอกนะ เขาแค่ไม่สามารถควบคุมได้เท่านั้นเอง ทุกๆคนใจเย็นก่อนนะ ฟังนะ ทำไมก่อนอื่นเราไม่แนะนำตัวกันก่อนล่ะ
え？
อะไรนะ ตูไม่มีเวลามาเสียเวลาแนะนำตัวหรอกนะ อาจจะใช่นะ แต่อย่างน้อย น่าจะดีกว่านะ ถ้าเกิดรู้ว่าใครเป็นใครก่อนที่มันจะเกิดเรื่องอะไรสักอย่าง นั่นหมายความว่าเวลาพูดคุยกัน มันควรจะเป็นอะไรอย่างนั้นนั่นแหละ ถ้าเกิดไม่รู้ชื่อกันและกันแล้วก็ มันก็น่าจะดีนะ โอเค เรามาเริ่มแนะนำตัวกันเลยดีกว่า แล้วเราก็ค่อยไปทำอย่างอื่นกันนะ ผมก็ยังงงๆอยู่เลย แต่ว่าเราควรจะโฟกัสไปในการแนะนำตัวนะ ดังนั้นเนี่ยจะเป็นทางเลือกที่ดีก็ได้ ผมค้นหาในกระทู้ของทุกๆคนใน Hope Peak Academy แล้ว แต่ว่าผมเนี่ย ยังไม่รู้เลยว่าพวกเขาเนี่ยเป็นคนแบบไหน เอาล่ะ ผมจะมาเริ่มจากการพูดคุยกับ5คนนี้ก่อนละกัน เริ่มจาก เอา ลีออนคนแรกละกัน
うーす。俺の名前はクワタレオンだ。
โย่ ชื่อของฉันก็คือ คุบาตะ ลีออน Ultimate Baseball Star คุบาตะ ลีออน ผมจำชื่อนั้นได้นะ เขาเป็นผู้เล่นจากโรงเรียนมัธยมและเขาเป็นแชมป์ เขาคือ Ultimate Baseball Star แล้วก็เป็นนักเรียนที่ยอดเยี่ยมด้วย คุณซีเรียสหรือเปล่า
ああ。
ฮะ มันผิดหรือไง ไม่ ผมแค่แปลกใจเฉยๆ ก็ผมเนี่ยนึกว่าคุณเป็น Ultimate Baseball Star
やれやれ。
อะไรนะ คุณคาดหวังอะไรกับเด็กหัวเกรียนอย่างฉันเนี่ย หัวเกรียนเหรอ ไม่ ผมก็แค่คาดหวังว่าจะดูมันเหมือนนักเบสบอล คุณก็รู้นี่ มันน่าจะดูเหมือนนักกีฬามากกว่า ผมหมายถึง ผมเจอข้อความรูปของคุณเนี่ยในกระทู้ มองดูแล้ว มันน่าจะเป็นของคุณนะ ลีออน
やあ。
อะไรกันเนี่ย แย่จังเลย คุณพบภาพของฉันงั้นเหรอ ตอนที่ฉันกำลังเล่นเบสบอล ฉันน่ะเกลียดภาพนั้นมากเลยแหละ
なんだよ。
มันไม่เท่ซะเลยนะ ฉันจริงจังนะ แต่ว่าฉันก็ชอบมัน ตอนนี้เนี่ยมันโคตรอับอายเลยนะ ฉันน่ะไม่มีทางเลือกโอเค การโกนหัวเนี่ยมันก็เหมือนกับเป็นส่วนหนึ่งในกฎการแข่งขันแชมเปี้ยนชิพแล้วนะ
ありえねえ。
ตอนเนี้ยฉันไม่ต้องการที่ตัดผมและฉันก็จะไม่ย้อมผมให้มันกลับมาเป็นปกติเหมือนกัน
つうかさ。
อันที่จริงแล้ว ฉันสามารถบอกความจริงกับคุณได้หรือเปล่า
俺。
ฉันเนี่ยไม่ชอบเล่นเบสบอลเลย และฉันก็ไม่เคยที่จะไปซ้อมมันด้วย เขาไม่เคยซ้อมเลยเหรอเนี่ย แต่ทำไมเขายังอยู่ในทีม เขาน่าจะเป็นอัจฉริยะเลยนะเนี่ย ในตอนที่ฉันเลิกเล่นเบสบอลแล้วเนี่ย ฉันก็เริ่มที่จะมีความฝันของตัวเองในอนาคต ความฝันในอนาคตงั้นเหรอ มันก็คือการได้เข้าไปในวงการเพลง คุณรู้สึกถึงออร่าที่ฉันมีใช่ไหมล่ะ
ちゃけさ。
ฉันจะเป็นนักร้อง ดังนั้นฉันก็ต้องการคนแต่งเพลง คนเล่นกีตาร์ แล้วพวกเราก็จะตั้งขึ้นมาเป็นวง
かっけえっす。
มันก็จะเป็นความฝันใหม่ของฉันอ่ะ มันเท่สุดๆไปเลย ผมไม่อยากเชื่อเลยในสิ่งที่ผมได้ยิน ผมไม่เคยนึกมาก่อนเลยว่าจะได้ยินอะไรแบบนี้จากทีมนักเบสบอล เอาซายากะละกัน
舞園さやかです。これからよろしくお願いします。
ไง ชื่อของฉันก็คือ มิโซโนะซายากะ ฉันหวังว่าจะได้รู้จักคุณนะ Ultimate Pop Sensation มิโซโนะซายากะ การที่เธอเคลื่อนไหวเนี่ยมันเหมือนกับว่าผมจะถูกสะกดจิตเลย แล้วก็มีกลิ่นน้ำหอมที่ผมไม่สามารถจะเอาออกไปจากจุดจุดนี้ได้เลย มิโซโนะซายากะหรอ ผมเห็นชื่อของเธอขึ้นในกระทู้เนี่ย ผมค่อนข้างที่จะตกใจเลยนะ เธออยู่ในวงป๊อปที่โด่งดังไปทั่วประเทศ แต่ความจริงแล้วเธอเป็นแค่นักร้องผู้นำวง เธอเป็น Ultimate Pop Sensation เธอมักจะปรากฏตัวอยู่ในทีวีและนิตยสาร และนั่นก็ไม่ใช่เหตุผลที่ผมประหลาดใจหรอกนะ ที่เธอมาอยู่ในโรงเรียนนี้ ผมแน่ใจว่าเธอน่าจะจำไม่ได้ แต่ก็ไม่เป็นไร เธอดูสวยดีนะ เธอเหมือนกับตุ๊กตาเลย ฉันไม่ใช่ตุ๊กตา เธอก็รู้ว่าฉันยังมีชีวิตอยู่ ฮะ คุณได้ยินผมด้วยเหรอ
私。
ก็ฉันเนี่ยมีพลังจิต ฮะ อะไรนะ ล้อเล่นน่ะ มันก็แค่สัญชาตญาณน่ะ สัญชาตญาณเธอเนี่ยเฉียบคมมาก
あの。
เธอเนี่ยพอจะมีเวลาไหม ตอนนี้เหรอ ใช่ ฉันแน่ใจว่ามันน่าจะเป็น เฮ้ มาโคโตะ นี่เธอเคย
待ちたまえ。
ให้ตายสิ พวกเธอเนี่ยจะเสียเวลาไปมากขนาดไหนกัน ก็ขอโทษ ก็ฉันคิดว่า
いいかね。
การแนะนำตัวเองก็แค่นั้นตัวเองพอ ไม่ต้องคุยเรื่องอื่นเพิ่มเติมเข้าใจไหม
あの。
เธอพูดถูก
ごめんなさい。
ขอโทษนะมาโคโตะ พวกเราเนี่ยค่อยมาคุยกันที่หลังนะ ดูเหมือนว่าซายากะเนี่ยจะมีเรื่องที่เธอต้องการที่จะบอก ไม่ใช่ว่าพวกเราจะไม่ได้เจอกันซะอีกนะ ก็อย่างที่เธอบอกแหละว่าพวกเราสามารถคุยกันที่หลังได้ งั้น โทโกะละกัน
どうせ、私の名前なんて後ですぐに忘れるんでしょうけど。
มันไม่ใช่ว่าเธอจำฉันได้หรอกนะ แต่
深川東子よ。
ฉันชื่อฟุคาวะโทโกะ Ultimate Writing Prodigy ฟุคาวะโทโกะ ใช่ เธอเนี่ยแต่งนิยายตอนเธออายุ10 ขวบ ทุกๆคนเนี่ยพูดถึงวรรณกรรมของเธอ หลังจากที่เธอปล่อยนิยายเรื่อง Soul Ranger of the Ocean ออกมา2 ปี เรื่องราวมันก็จะเกี่ยวกับความรักเป็นผลงานชิ้นเอกของเธอ เรื่องเนี้ยมันฮอตในกลุ่มชาวประมงที่เป็นผู้หญิง ถึงแม้อายุเธอจะน้อย แต่เธอก็ได้รับรางวัลมากมาย หนังสือของเธอก็ขายดีมาก และนี่ก็คือเหตุผลที่ทำให้ทุกคนรู้จักเธอในชื่อ Ultimate Writing Prodigy พวกเขาเนี่ยคงจะเรียกว่านักแต่งนิยายที่มีความสามารถและอายุน้อย แต่ผมคิดว่าเธอเนี่ยน่าจะเป็นพวกที่แสดงความรักอย่างเปิดเผย อะไรที่กำลังจะเป็นผลงานชิ้นเอกของเธอหรอ ระหว่างเรื่องโรแมนติก หรือทั้งหมด
何よ。
อะไรไม่อ่อนโยนเลยนะ ถ้าเกิดเธอจ้องฉันแบบเนี้ย เธอก็รู้นี่
何なのよ。
หยุดจ้องฉันมาได้แล้ว มันเหมือนกับพวกสิ่งมีชีวิตชั้นต่ำ จะสิ่งมีชีวิตชั้นต่ำแล้วหรอ ฉันก็รู้ว่าเธอเนี่ยเพียงแค่คิด แต่เธอ ไม่เคยเห็นผู้หญิงที่น่าเกลียดขนาดนี้มาก่อน เธอคิดว่ามันตลกมากเหรอ ไม่ นั่นไม่ใช่สิ่งที่ผมคิดเลยนะ
そうに決まってるわ。
อย่ามาพยายามโกหกฉันเลยนะ ฉันไม่รู้ว่ามันจะเป็นเรื่องจริง งั้นเธอ ฉันรู้ว่าเธอไม่สามารถยืนมองมาที่ฉันได้
どうせ。
ไม่ว่าอะไรก็ตาม ฉันไม่สนใจหรอกนะ เพราะว่าฉันเนี่ยชินแล้ว ว้าว เธอเนี่ยพูดเกี่ยวกับปมด้อยของเธอ ผมกำลังรู้ว่าอะไรที่ทำให้เธอประสบความสำเร็จ ฮิฟูมิต่อละกัน
山田ひふみ。
ชื่อฉันชื่อ ยามาดะ ฮิฟูมิ แต่ถ้าเกิดคุณต้องการเรียกชื่อเล่นของฉันก็ไม่เป็นไรนะ ชื่อเล่นของฉันก็คือ The Alpha and the Omega Ultimate Fanfic Creator ยามาดะ ฮิฟูมิ
うひょ。
คุณรู้เกี่ยวกับโลกศิลปะสองมิติดีแค่ไหนอะ โลกสองมิติงั้นเหรอ
ぐへへ。
ในโลกนั้นเนี่ย ฉันรู้จักเป็นอย่างดีเลยแหละ แล้วก็ได้รับการยกย่องในฐานะ Ultimate Fanfic Creator
むむ。
ฉันเคยขายแฟนคอมิกได้ 10,000 เล่มในงานโรงเรียนเลยนะ หลังจากเหตุการณ์นั้นเนี่ย ฉันก็ได้เป็นตำนาน
ふん。
บางคนก็ไม่ได้แน่นอน เพราะว่าพวกเขาบอกว่ามันเป็นอีเวนท์ที่โง่เง่า มันน่าจะแย่เกินไปสำหรับพวกเขา แต่ขายหนังสือเป็น 10,000 เล่มเนี่ย ผมเนี่ยตกใจมากเลยนะ
しかし。
คำพูดของคนพวกนั้นเนี่ยทำอะไรฉันไม่ได้เลยนะ ฉันก็น่าจะเหมือนแวนโก๊ะ งานของฉันไม่ได้รับการยอมรับในช่วงเวลาของฉัน ฉันน่ะเป็นทหาร ฉันทำงานทั้งวันทั้งคืนเลยแหละ เพื่อที่จะทำลายเกี่ยวกับพวกที่อคติแฟนฟิกชั่น ฉันมั่นใจว่าคุณจะต้องจับตามองงานของฉัน คุณมาโคโตะ คุณก็น่าจะเข้าใจในความยิ่งใหญ่ของมัน
むむ。
งานของฉันเนี่ยมันเต็มไปด้วยความหมายที่ลึกซึ้ง อะไรนะ ความหมายอะไรงั้นเหรอ
ズバリ。
มันเกี่ยวกับ Embracing out B set O 7อันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันแปลว่าอะไร ผมไม่คิดว่าทำไมผมจะต้องเข้าใจ
僕の名前は石丸清隆だ。座右の銘は質実剛健。お互い学業に切磋琢磨して頑張ろうではないか。
ผมคืออิชิมารุ คิโยทากะ ผมเชื่อในความถูกต้อง เรามาทำงานร่วมกันเถอะนะ Ultimate Moral Compass อิชิมารุ คิโยทากะ นั่นก็คืออิชิมารุตามที่ผมเห็นในกระทู้ เขาต้องการที่จะมีชื่อเสียงในโรงเรียนเอกชน และเขาก็ได้รับรางวัลเกียรตินิยมทุกๆปี เขาค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แบบเลยทีเดียว เขาค่อนข้างที่จะรู้จักในกลุ่มศีลธรรม พวกเขาบอกเขาว่าเขาเนี่ยเคารพกฎเหนือสิ่งอื่นใด ทำให้เขาได้รับฉายาว่า Ultimate Moral Compass อย่างไรก็ตาม คุณสามารถเรียกผมว่าทากะก็ได้นะ คุณบอกว่าชื่อของคุณก็คือมาโคโตะไนกิใช่ไหม
はっはっは。
มันเป็นชื่อที่ดูดีนะ มันดูสตรองมาก คุณควรจะขอบคุณพ่อแม่ที่มอบชื่อที่ดีขนาดนี้มาให้
いいかね。
และการที่จะรักษาชื่อไม่ให้เสียคุณค่าไป คุณควรที่จะซื่อสัตย์ในทุกๆวัน
いいか。
ควรจะใส่ใจมากกว่านี้ เข้าใจไหม เข้าใจไหม เขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นคนน่ารำคาญเลยนะเนี่ย สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วย บ๊ายบาย